งานลงรักปิดทองลายรดน้ำจัดอยู่ในงานช่างสิบหมู่ของไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ โดยเราจะเห็นได้ตามวัดวาอาราม ประตูโบสถ์ตู้ใส่พระไตรปิฎกต่างๆนะครับ ที่เขาจะมีความวิจิตรงดงามด้วยการใช้สีดำเหลือบทองนั่นเองนะครับ คิดถึงเสน่ห์ไทยวันนี้ครับ ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับงานลงรักปิดทองลายรดน้ำโดยครูช่างแห่งเมืองเพชรครูธานินชื่นใจครับ
ศิลปะวัฒนธรรมประจำชาติ เอกลักษณ์เอกราชเอกศักดิ์ศรี เป็นคันช่องส่องความงามและความดี เป็นโคมฉายส่องชี้วิถีชน คำว่าศิลปะอะไรรดน้ำเนี่ยนะครับ มันมีมาตั้งแต่โบราณแล้วฮะ เราก็คิดว่าน่าจะตั้งต้นคืออยุธยาแหละ หลังจากนั้นเราก็มาศึกษาว่า เออเขาใช้ลายรดน้ำเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้าง ทำอะไรบ้าง ทั่วไปที่เราเห็นอยู่ก็คือตู้พระไตรปิฎกที่ใส่พระคัมภีร์ แล้วก็มาตู้พระธรรม บานประตูหน้าต่างโบสถ์ คือเขาสร้างไว้เพื่อให้มีคุณค่า มีความขลัง แล้วก็หน้าเลื่อมใส เราก็มาดู อุ๊ย มันสวยจริงฮะ แล้วทำยังไง เขาใช้เครื่องยาไทยทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกาวกฐิน น้ำปักส้มปล่อย หินหอระดาน แม้แต่ยางรักนะฮะ ยางต้นไม้ แล้วก็ดินสอพอง ส่วนผสมต่างๆเนี่ย ที่จะมาเขียนเนี่ยนะครับ ก็ต้องเอาแบบโบราณโบราณมา เอาของที่ธรรมชาติทั้งนั้นเลย สมัยก่อนเนี่ย สมัยอยุธยาเนี่ยที่เราเห็นทั่วไปก็จะเป็นลายธรรมชาติ ลายเครือวันเครือเถา มีนก มีกระรอก มีสัตว์หิมพานต์ แต่พอมายุคยุคหนึ่ง ยุครัตนโกสินทร์ก็เริ่มมามีเกี่ยวกับพุทธศาสนา เป็นเกี่ยวกับพุทธประวัติ แล้วก็มาเป็นล่าสุดของรัตนโกสินทร์ของรัชกาลที่สองก็จะเป็นรามเกียรติ์ พอเราได้แบบ เราก็มานั่งเขียน เออเว้ยพอลองทำยากเนาะ เราว่าเอ้ยงานขนาดเนี้ยมันยาก แต่มันสูญหาย มันขาดคนดูแล ผมก็เลยจับจุดหนึ่งมาทำตัวนี้เพื่อให้อยู่ได้ต่อไปในอนาคต ก็มาเขียน มาเขียนขั้นตอนแต่ละอย่างเนี่ยที่ผมไปเขียนให้ดูเนี่ยคือการออกแบบก่อน ออกแบบมาปุลายเนี่ยโหยากๆทั้งแรกมาปุลายเสร็จ แล้วก็ต้องใช้ความอดทนด้วย แล้วก็โรยแบบแล้วก็เขียน เขียนด้วยหรดาน การเขียนหรดานต้องนิ่งครับ ใจต้องนิ่ง แล้วก็เขียนแล้วจะมีสมาธิอยู่ที่ปลายพู่กัน เมื่อเขียนเสร็จปั๊บเราก็ถมลาย พอถมลายเสร็จก็เช็ดลักปิดทอง เอาทองคำเปลวบริสุทธิ์นะฮะปิดทองรดน้ำ ก็จะเกิดลาย คือเรียกลายรดน้ำ ทองที่ใช้เนี่ยส่วนมากเนี่ยเป็นทองคำแท้ ทองคำบริสุทธิ์ นี่แหละครับ อยากให้รู้จักคุณค่าของศิลปะทุกที่ทุกแขนงนะครับ โบราณเขาทำมาเพื่อให้เราเนี่ยชื่นชม ถามว่า ทุกคนเดี๋ยวนี้ต่างประเทศที่เราขายได้เนี่ยเราขายอะไร เราขายความงามของศิลปะ ช่วยกันอนุรักษ์ ช่วยกันดูแล รักษาอยู่นานๆ แล้วประเทศไทยก็จะรุ่งเรืองด้วยวัฒนธรรมครับ